คือความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ดูตามไปดูได้เลยค่ะ
มาตั้งแต่วันนี้บ่ายสอง ตอนนี้สองทุ่มแล้ว เดี๋ยวพอแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอีกกองหนึ่ง
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่ากองเงินของคุณพจน์เนี่ยคือว่ามันเยอะมาก เฮียพรำและเฮียปันก็ช่วยกันเต็มที่เลยนะคะ เรื่องยกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มาทางด้านคุณพจน์ก็ตั้งใจเต็มที่มากนะคะ เหลืออีกตั้งลังหนึ่งเป็นกำลังใจให้คุณพจน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลังที่คัดแล้วนะคะ เราจะทำการขนย้ายลังและพระพุทธรูปทั้งหมดนะคะ ไปที่รถบรรทุกค่ะตอนนี้เราก็เรียกกำลังเสริมมาจากที่ร้านพจน์ท่าพระจันทร์แล้วนะคะ ทีมงานเราเนี่ยบอกเลยว่าขยันขันแข็งกันมากเลยค่ะ เมื่อคุณพจน์เสร็จจากการดูพระแล้วนะคะ ก็ลงมาช่วยเฮียพรามเฮียปันและทีมงานขนของขึ้นรถกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระบูชารูปภาพเก่า วัตถุโบราณต่างๆนะคะ คุณพจน์รับหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของการทำงานอีกส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้เราบรรทุกมาสามคันนะคะ ตอนนี้ก็เต็มไปแล้วนะคะ ทั้งสามคันเลยค่ะ
คนอื่นไม่ซื้อเราซื้อ